สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออมก็จะมาโชว์สกินแคร์นะคะแล้วก็วิธีการล้างหน้าของออมนั่นเองว่าทำไมถึงผิวหน้าดีขนาดนี้ ไปดูกันเลยค่ะ หน้าเสร็จแล้วเนี่ยออมก็จะมาใช้ตัวนี้เลยนะคะของ นู สกิน ตัวนี้จะเป็นเครื่องนะคะที่สามารถเนี่ยทำความสะอาดหน้าได้อย่างล้ำลึก แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้า เอจล็อค ลูมิสปา Activating Cleanser นะคะ ก็สามารถทาลงไปบนหน้าแล้วก็ใช้เครื่องนี้นะคะ ล้างได้เลย เดี๋ยวจะมาล้างกัน เย่ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้องทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยเปียกชุ่มก่อน ด้วยการล้างหน้า นี่ล้างแบบนี้เลย พอล้างหน้าชุ่มแล้วนะคะ เราก็จะมาใช้นี่เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผิวหน้าตัวนี้กับเครื่องนี้ เริ่มเลยค่ะ ทาให้ทั่วหน้าเลยนะคะ แล้วก็ทาไปให้ทั่วหน้า ให้แบบว่าเนื้อครีมเนี่ยมันซึม จริงๆแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาใช้เครื่องนั้นต่อ แล้วหลังจากเสร็จแล้วนี่เลยเราจะมาใช้เครื่องนี้กัน นี่ เอจล็อค ลูมิสปานะคะ เราก็สามารถใช้กดปุ่มนี้ได้เลย มาแล้ว นี่นะคะนวดไปบนหน้า แล้วเครื่องนี้นะคะจะเป็นการทำทรีทเมนต์ พอแบบครบ 30 วิเนี่ย เครื่องจะสั่นเพื่อให้เราเปลี่ยนที่ เปลี่ยนรอบใบหน้านะคะ เครื่องนี้จะใช้เวลาประมาณ 2 นาที วนไปรอบๆเลยนะคะทุกคน ครบแล้วเราก็จะหมุน ถ้าเราทำแรงไปเนี่ยเครื่องมันจะแบบหยุด แล้วพอเสร็จแล้วเนี่ยเครื่องก็จะดับไปเอง สนุกจัง ทุกคนสบายหน้ามากเลยอ่ะ ในการทำทรีทเมนต์ไปด้วยนะคะ จริงๆสามารถทำได้ทั้งเช้าและเย็นนะคะ แต่ความจริงว่ารอบเดียวก็อยู่แล้วทุกคน เพราะว่าแบบมันดีมากๆ เครื่องดับแล้ว แสดงว่าครบแล้วนะคะ การทำสปาของเราวันนี้ หรือการทำทรีทเมนต์ที่ดีนั่นเอง แล้วเวลาเราจะเก็บล้างนะแค่ถอดหัวออกมา แล้วก็ล้างทั้งตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะคะ ตอนนี้เราล้างอยู่ เราสามารถใช้ล้างน้ำได้เลยนะคะ ก็นี่ด้วย นี่ล้างให้สะอาดแบบนี้นะคะ นี่นะคะ ตัวหัวเนี่ยจะมีทั้งหมด3หัวเพื่อที่เลือกให้เหมาะกับผิวหน้าของเรา อันนี้จะเป็นตัวปกตินะคะ หรือว่าใครที่เป็นคนแบบผิวแพ้ง่าย มีสิวง่าย ก็จะมีหัวที่เหมาะกับตัวเอง เวลาเลือกซื้อก็เลือกดูได้เลยนะคะ และอย่างตัวนี้ก็เหมือนกัน ตัวนี้ก็จะมีให้เลือกเหมือนกันว่าแบบผิวหน้าเราเป็นแบบไหน เราก็เลือกใช้ให้เหมาะกับสภาพผิวหน้าของเรานะคะ เสร็จแล้วนะคะ แค่นี้เลยการดูแลผิวหน้าของออมในแต่ละวันเนาะ ก็อย่าลืมนะคะ ไปดูแลผิวหน้ากันเถอะ และอย่าลืมว่าเวลาล้างหน้าให้สะอาด เราจะต้องมีเครื่องนี้ช่วยล้างให้สะอาดนะคะ ให้ดูผิวหน้าใกล้ๆทุกคน ดีมาก หลังจากที่ล้างเสร็จแล้วนะคะ หน้าใสมาก ทิ้งไว้แบบประมาณ 10-30 วินาทีแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หน้าใสกริ้งเลย ข้อดีของเจ้าตัวนี้นะคะ จะช่วยทำความสะอาดสิ่งสกปรกออกไปหมดเลยนะคะ แล้วก็จะช่วยกักเก็บน้ำให้ผิวด้วย แล้วก็ช่วยให้ผิวเนี่ยฟื้นฟู ผิวฟูเต่งตึงนะคะ ยังไงก็ต้องมีนะคะ